เค เก็บหนังสือมาด้วยนะจ้าวันนะวิจัก มีใครมาเพิ่มอีกไหม ก่อนจะเข้าเรื่อง วันนี้ก็ยังคงเป็นสนามรบระหว่าง พม่า คือ นันทบุเรง ซึ่งเป็นกษัตริย์พม่าใครคะ
ค่ะ เลขที่แปดค่ะ
เลขที่แปดอ่านันทพรมาแล้ว เหลือไรวินไรวินถึงบ้านยังไม่รู้เมื่อกี้มาหาครู ก็เป็นอันว่าตะเลงก็คือพม่านะที่นี้นะคะจริงๆแล้วตะเลงแปลว่ามอญแต่ว่า ในนามของพม่านั่นเอง ก็เป็นเนื้อเรื่องสรุป แล้วก็ฟังครูคงคงจะต้องฟังครูเล่าต่อไปแหละ แล้วก็สรุปเรื่องมาส่งครูจะพิมพ์ก็ดี ชอบให้พิมพ์มากกว่าภาระงานคือฟังครูสรุป ถอดคำประพันธ์ถ้าอยู่ในห้องเรียนครูก็คงจะให้นักเรียนถอดคำประพันธ์มั่งแหละเพราะว่าจะได้ฝึกให้เราแปลความ คำประพันธ์ได้ ถามว่าทำไมครูไม่ผ่านผ่านไปเลยไม่ได้แล้วค่ะอรรถรส ความไพเราะของ ของบทร้อยกรองเนี่ยเยอะมาก อ่าตอนนี้ครูกำลังจะพูดถึงพระสุบินก็คือความฝันของพระนเรศวร ก่อนที่พระองค์จะยกทัพไปนะในคืนก่อนที่ รุ่งเช้าพระองค์จะยกทัพไปเนี่ยพระองค์ได้ฝันฝันนี้เป็นฝันที่เทเทวดาเนรมิตให้เกิดฝันขึ้นมา อ้าวฝันว่าอะไรดูรูปภาพ ที่นักเรียนเห็นภาพเนี่ยนะคะก็คือ พระนเรศวรนั่นเองนะคะ สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยพระองค์ได้ ฝันว่าพระองค์เนี่ยได้ท่องไปในน้ำ น้ำไหลมามากจำนวนมากเลยมาจากทางทิศตะวัน ออกนะคะซึ่งนั่นก็หมายว่าหมายความว่าเป็นกองทัพพม่าจำนวนมากนะคะกองทัพพม่าเนี่ยนักเรียนมาทั้งหมดสองแสนสี่หมื่น อ่าสองล้านไม่ใช่สองแสนสองล้านสี่หมื่นจากสถิติที่ครูไปดูนะ ข้อมูลนะสองล้าน สี่แสนนะสองล้านสี่แสนคนนะมาแต่ทางกองทัพไทยมีเพียงแค่แสนเดียวเอ้ยโทษทีเพียงแค่ล้านเดียวนักเรียนพูดถึงล้านไม่พูดถึงแสน ล้านเดียว อืม โอเคนะแสนล้าน แสนเอาแสนแสนโทษที ก็เป็นว่ากองทัพไทยเนี่ยมีแค่หนึ่งแสนจำนวนหนึ่งแสนนะกองทัพของพม่ามีประมาณสองแสนสี่หมื่น สองแสนสี่หมื่นนะไม่ถึงล้านนะโอเคนะสวยละ ก็ปรากฏว่ามันไหลน้ำเนี่ยไหลมาก็เปรียบเสมือนกองทัพของพม่าที่มีจำนวนสองสองแสนสี่หมื่นเนี่ยนะพระองค์ถือดาบอยู่ในมือเนี่ยมองไม่ค่อยชัดนะแต่พระองค์เนี่ยถือดาบในฝันเนี่ยพระองค์ก็ถือดาบไปด้วย ในระหว่างที่เดินเดินท่องท่องไปในน้ำเนี่ยพระองค์ก็เจอจระเข้ จระเข้คือกุมพีนะ เดี๋ยวในบทประพันธ์จะมีชื่อคำว่ากุม จระเข้อีกตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่ากุมพีนะคะเดี๋ยวนักเรียนดูแล้วก็จำเอาไว้ด้วยเพราะมีศัพท์ ที่ครูออกเป็นข้อสอบด้วยปรากฏว่าพระองค์ก็เดินไปจระเข้ตัวใหญ่ตัวยักษ์เนี่ยมันก็ว่ายว่ายมาเพื่อจะกัดขบกัดองค์พระนเรศวรองค์พระนเรศวรก็สู้สิคะ ในน้ำก็กระเพื่อมนะเพราะว่ามีการสู้กันอย่างครั้งใหญ่ปรากฏว่าพระองค์ก็ใช้ดาบของพระองค์เนี่ยจ้วงแทงจนจระเข้ทำไม จระเข้ก็สิ้นชีวิตนะเลือดนองในระหว่างที่จระเข้ตายนะคะจระเข้ตายเลือดก็ไหล ใช่ไหมคะแต่เมื่อจระเข้ตายแล้วน้ำเนี่ยแห้งไปในบัดดันบัดดลแล้วนะคะน้ำก็เหือดแห้งไปทันทีทันทีทันใดเลยพระองค์ก็เลยตื่นนะฝันเอ๊ะฝันนี้เป็นอย่างไรเนี่ยมันจะดีหรือร้ายพระองค์ก็ไปเรียกโหรมาทำนายนะคะอ่าเดี๋ยวครูให้ดูจากโหรแล้วกัน ดูจากบทประพันธ์นะคะซึ่งอยู่ในหน้าอะไรนักเรียนเปิดด้วย ในหน้า ในหน้าห้าสิบสี่นะในหน้าห้าสิบสี่เปิดมาด้วย ในหน้าห้าสิบสี่นะคะเทวันเทวันคือเทวดาแสดงให้ พระนเรศวรเนี่ยนิมิตฝันนะ ว่าพระองค์เนี่ยกำลังเดินล่องล่องไปในน้ำนะ ล่องไปในน้ำแล้วก็น้ำนั้นก็ไหลวนน้ำเป็นน้ำป่านักเรียนมาจากทางทิศตะวันตกอันนี้นะมาจากทางทิศตะวันตกเมื่อกี้ครูพูดออกหรือตกอ่ะมาจากแดนตกก็คือพม่านั่นเองนะคะพระองค์ก็พยายามที่จะเดินล่องล่องน้ำไปนะ พระกลายกรในมือของพระองค์ก็ทำไมคะ ถือดาบไปด้วยนะจรดีก็เดินไปด้วยลุยมหาวารีคือน้ำที่ไหลเชี่ยวมา ผ่านพบ กุมพีก็คือพบจระเข้ยักษ์จระเข้ยักษ์ทำไมคะปะทะโถมปะทะก็คือมันว่ายเข้ามาที่จะกัดเจ้าช้างนักเรียนตรงนี้สำคัญมากเจ้าช้างคือใคร เจ้าช้างณที่นี้คือใคร ใครคะ
พระนเรศวรค่ะพระนเรศวร
ถูกต้องเอาไปเลย
พระนเรศวร
เอาไปเลยได้ข้อสอบได้หนึ่งข้อนะคะ ก็ปะทะเจ้าช้างแล้วจระเข้มันก็จะขบกัดพระองค์นะคะพระองค์ถือดาบไว้กับกรกรนี่ก็คือมือนี่นะกร ก็ปรากฏว่า เอาประจันประจันก็คือเอามารบมาสู้รบ น้ำก็กระเพื่อมนะเพราะว่าท่องน้ำทะชลธีแปลว่าน้ำนะคะน้ำก็กระเพื่อมอ้าวตอนนี้สำคัญสุด ก็คือขอให้จำด้วย ตัวนี้ค่ะสูงสุมาน เราเคยได้ยินแต่กุมพีกุมพีนะคะจระเข้สูงสุมานลักษณะคำแบบนี้เราเรียกว่าคำ คำอะไรคะ ไม้มาลาย
ไวยพจน์ปะคะ
วอไว
ไวยพจน์
คำไวอะไร
ไวยพจน์ปะ ไวยพจน์ ค่ะ
ไวยพจน์ถูกต้องคำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน
ไวยพจน์
แต่เขียนต่างกันนะคะมีประโยชน์คือไว้ใช้ในบทคำพันธ์จะได้มีความไพเราะนี่ไงอย่างเช่นกุมพีสูงสุมานนักเรียนเราไม่ได้พูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านหรือพูดกันในชีวิตประจำวันเธอเธอไปดูสูงสุมานกันไหมที่ฟาร์มจระเข้อะไรเงี้ย เพราะนั้นนี่คือใช้ในบทประพันธ์นะคะคำไวยพจน์คำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน อ่าตอนนี้ต่อไป เมื่อพบจระเข้พระองค์ฟาดจระเข้ไปนะคะมอดม้วยจระเข้ตายค่ะ จระเข้ตาย น้ำป่านั้นก็ทำไมหายเหือดแห้งไปในบัดดลเลยนะพระองค์ก็ดีใจที่สามารถเอาชนะศัตรูได้ศัตรูตายกระใสแปลว่าตายนะคะ ต่อไป เมื่อพระองค์สั่งพระทมพระทมแปลว่านอน สั่งพระทมก็คือตื่นนอนพระองค์ก็เลย เล่าความฝันนี้ให้แก่ โหรโหรก็มาทำนายนะคะณตอนนี้หน้าต่อไปครูไม่มีโหรทำนายได้เรียนดูในหน้าต่อนะแต่ก่อนอื่นจำด้วยนะคะว่าพระนเรศวรทรงสุบินว่าอะไร ตอนนี้ครูจะมาดูที่ พระมหาอุปราช พระมหาอุปราชก็มีลางลางบอกเหตุว่าพระองค์ จะชะตาคาดถึงคาดนะก็คือ พระฝืนทุกเวทนาพระฝืนทุกทเวทกล้ำ แกล่ครวญนะก็คือ นั่งอยู่บนหลังช้างนะก็ เศร้าโศกอะไร ก็ทำไมคะช้างก็เดินไปเดินไป จากเพลก็คือใกล้ๆจะค่ำใกล้ๆจะค่ำก็คือเวลาเย็นใช่ไหมคะ บันดาลที่อำเภอพนมทวนนะคะนี่พนมทวนคืออำเภอพนมทวนนะ ปัจจุบันคืออำเภอพนมทวน เกิดเหตุอะไรขึ้นอ่าหน้านี้มีข้อสอบอีกแล้วค่ะ จังหวัดพนมทวนเอ้ยโทษทีอำเภอพนมทวนอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีหรือ หรือสุพรรณบุรีเออ เรื่องนี้เกิดที่ระหว่างสุพรรณบุรีหรือกาญจนบุรีนะ บางเกิดมาเกิดมีลมเขาเรียกว่าลมเวลัมพาเมื่อกี้ครูบอกแล้วเวลาเย็นหรือเวลาเช้า เนี่ยจากเพลโพเพลนะคะเกิดลมเวลัมพาลมเวลัมพาทำไม พัดเอาฉัตร ฉัตรของพระมหาอุปราชฉัตรก็คือร่มซึ่งบ่งบอกสัญญาณถึงความเป็นกษัตริย์บนหลังช้างเนี่ยฮะช้าง เชือกไหนมีฉัตร ปักเอาไว้ด้วยแสดงว่าช้างเชือกนั้น ผู้ที่ขี่บนหลังช้างก็คือโอรสหรือไม่ก็กษัตริย์นะคะ ก็แสดงความเป็นกษัตริย์หรือโอรสปรากฏว่าฉัตรก็หักตกลงไปบนหลังช้างตกจากหลังช้างไปนะ ลมพัดทำให้ฉัก ซึ่งมันไม่สมควรนะก็แสดงว่าต้องมีเหตุใช่ไหมพระพันเห็นเหตุไซเสียวดวงแดดวงแดก็คือ ใจนะคะก็คือเสียวเลย ในใจก็หวั่นประหวั่นพรั่นพรึงเหมือนกับคือตกใจมากเหมือนดังภูผาภูผาก็คือภูเขาตกใจมากเลยนะคะ ตกประหม่านะหน้าซีดเลยซีดพักก็คือหน้าซีดหน้าพระองค์พระองค์ก็ซีดก็ร้องเรียกใครโหน โหน เราต้องการโหนนะเดี๋ยวนี้นะโหนมาเดี๋ยวนี้ปรากฏว่า บรรดาโหนมีกี่คนก็ไม่รู้เนี่ยทั้งหลายล้วนจบแจ้ง เจนไสยศาสตร์แสดงว่าสมัยก่อนเนี้ย เราเราอ่านวรรณคดีรู้เลยว่าสมัยก่อนเนี้ยเรื่องไสยศาสตร์เรื่องเวทมนต์เนี่ยคนเชื่อนะคนไทยเชื่อ แม้แต่คนที่พม่าก็เชื่อนะคะก็บอกว่า บรรดาโหนนะพอเห็นเหตุการณ์มีลมพัดหมุนหมุนทำให้สัตว์ตกลงไปหักเนี่ย โหนรู้เลยว่าเกิดเกิดอะไรคะลางร้ายมากขึ้นแล้วเกิดลางร้ายแล้วแต่ทำไมคะเห็นตระหนักแน่ในใจเหตุห้าว จากทูลบ่ทูลท้ายเกรงโทษท่านนานะ จะบอกดีไหมจะบอกความจริงดีไหมถ้าบอกความจริงเป็นยังไงหัวกูขาดก่อนเลยนะ ก็ปรากฏว่า เสนอแต่ดีกบร้าวเสนอแต่ดีก็คือ ไม่ได้บอกเหตุร้ายแต่ทำไมกบเกลื่อนค่ะกบเกลื่อน ร้ายกลายเป็นดีนะก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ พระมหาอุปราชเหตุครั้งนี้หากแม้นเกิดแต่เช้าเกิดแต่เช้าจะเป็นเหตุที่ชั่วร้ายเหลือเกินพระองค์ แต่ตอนนี้เกิดในยามเย็นเกิดยามเย็น ไม่เป็นใดดอกพระองค์แสดงว่าพระองค์สามารถเผด็จศึกฆ่าศึกศัตรูแห่งสยามได้พระองค์ มิต้องตกพระทัยมิต้องตกใจ เป็นไงคะ โหรฝั่งนี้น่าเชื่อถือไหมความจริงแล้วโหรเขาแม่นนะแต่เขากลัวชะตาขาดกลัวทำไม กลัวหัวขาดนะคะเพราะฉะนั้นแย่หน่อย ถ้ามีโหรแบบนี้ บ้านเมืองก็ทำไมคะอ่าลองมาดูสิว่า หน้าต่อไปนะนักเรียนที่ครูบอกว่าฉัตรนี่ฮะ ฉัตรก็คือร่ม ก็คือกลดนั่นแหละที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์พระมหากษัตริย์ที่จะได้ทรงช้างเชือกไหน ช้างเชือกนั้นจะต้องมี มีฉัตรนะแล้วก็ตรงนี้ครูยกตัวอย่าง อันนี้คือการเดินทัพของทางไทยนะ ครูกำลังจะบอกว่าถ้าในกรณีศึกช้างนะเราเรียกว่ายุทธหัตถีเนี่ย เราจะต้องเห็นมีจตุรงค์ก็คือจะมีบรรดาทหารสี่ขาเลย คุมดูแลช้างทั้งสี่เท้าอ่ะเดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่ง อ่ะชัดๆเนี่ยเห็นไหมคะนักเรียนเห็นโล่เห็นเขตที่บรรดาช้างที่อยู่พื้นราบเนี่ยเขาต้องการ เพื่อไม่ให้ศัตรูเอาเอาหอกเอาดาบหรือธนูเนี่ยมาทำร้ายช้างโดยเฉพาะขาช้างเพราะว่าอะไรช้างตกมันเป็นเรื่องค่ะคุ้มคลั่งบ้าช้างบาดเจ็บไม่ได้นั่นเองนะตกมัน มีปัญหาว่าการศึกครั้งนี้แพ้แน่ๆเพราะ ช้างจะไม่ได้เดินไปทางที่ถูกเออนักเรียนนักเรียนจดเอาไว้ก็ดีนะ ว่าช้างของฝ่ายไทยชื่ออะไรฝ่ายพม่าชื่ออะไรช้างของพระเอกาทศรสคือพระอนุชาของพระนเรศวรชื่ออะไร เอาเลยนะสงครามครั้งนี้สงครามยุทธหัตถีคือสงครามบนหลังช้าง ประมาณว่าสันนิษฐานว่าเกิดที่ตำบลหนองสาหร่ายนะคะอำเภอดอนเจดีย์ซึ่งอาจจะเป็นคาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดสุพรรณบุรีหรืออาจจะเกิดบริเวณตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมพนมทวน มันก็จะอยู่คาบเกี่ยวระหว่างสุพรรณกับกาญจนบุรีอะค่ะอ้าวช้างทรงของพระนเรศวรชื่อว่าไม่ใช่ก้านกล้วยนะคะนักเรียน ชื่อว่าเจ้าพระยาชัยยานุภาพ เจ้าพระยาชัยยา นุภาพนะแต่พอเมื่อเสร็จศึกแล้วได้เลื่อนยศเป็นเจ้าพระยาปราบหงสาวดีนะหงสาวดีคือกองทัพพม่าค่ะ ส่วนช้างของพระเอกาทศรสคือพระอนุชาของพระนเรศวรคือ เจ้าพระยาปราบไตรจักรนะเจ้าพระยาปราบไตรจักรคุณเน้นเพื่ออะไรเพราะว่ามันมีในข้อสอบไหมคะ ส่วนช้างของพระมังพระอะไรนะพระมหาอุปราชใช่ไหม หรือมังลายกยอชวามีชื่อว่า พลายพันธกอ พลายแปลว่าช้างตัวผู้ค่ะพันพอพานไม่เห็นอากาศนอนหนูทอทงกอไก่ออ่างพลายพันธกอนะคะ เออเขาบอกว่าช้างพลายพันธกรเนี่ยตัวใหญ่มากใหญ่กว่า เจ้าพญาปราบหงสาวดีหรือช้าง เอ่อเจ้าพญาชยานุภาพทั้งใหญ่ทั้งแรงเยอะมากนะ เรียกว่าทั้งตัวใหญ่ตัวสูงกว่านะเพราะฉะนั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าพญาชยานุภาพเผลอนะคะไม่ได้ตั้งตัวเจ้าพญาอ่าพันพันธกรช้างพันธกรเนี่ยวิ่งชนอ่ะ เมื่อวิ่งชนอย่างในหนังที่เราดูวิ่งชน ก็แบบ ช้างของพระนเรศวรก็ต้องถอยหลังถอยหลังถอยหลังใช่ไหมคะเพราะต้านแรงไม่ได้จนกระทั่งไปติดกับต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะต้นไม้ใหญ่ก็ ทำให้ช้างของ พระนเรศวรเนี่ยมีกำลังฮึดขึ้นมาพระนเรศวรก็ได้อธิษฐานต่อ ลุกขเทวดานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าหากเราได้ เป็นเจ้าแผ่นดินสยามได้บำรุงพุทธศาสนาสืบไปในภายภาคหน้าก็ขอให้เราได้รับชัยชนะศึกจาก การทำสงครามยุทธหัตถีครั้งนี้ด้วยเถิด ก็พอสิ้น พระเสียงพระสุรเสียงก็ทำไมคะช้างของพระองค์ก็มีแรงฮึดสู้นะจนกระทั่ง พายพันธกรเนี่ยก็ทำไมคะอยู่อยู่เหนือหรืออยู่ใต้คะถ้าช้างจะชนะ เงยเงยหลังไปเลยคะก็ หงายหลังนะช้างพันธกรก็หงายหลังช้างที่อยู่เหนืออยู่เหนือช้างอีกเชือกหนึ่งเนี่ยคือจะต้องเสียเสียหลักใช่ไหมคะก็ ทำให้พระนเรศวรเนี่ยสามารถเอาของง้าว ฟันเฉียงบ่า บ่าไหนคะซ้ายไปขวานะคะก็คือเรียกเรียกว่าขาดสะพายแล่งนะคะแล้วก็ พระสอคอของพระมหาอุปราชก็ทำไม ก็ขาดอยู่บนหลังช้าง เพราะฉะนั้นก็ลองดู อย่าลืมนะคะภาระงานอย่าลืมดูนะตอนนี้ก็คือครูจะพาไป ดูในหนังสือต่อนะคือจุดไคลแม็กซ์สำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เรื่องของอันแรกพระสุบินของพระนเรศวรแล้วก็เหตุ เหตุที่บังเกิดลางร้ายของพระมหาอุปราชหรือพระมหาอุปราชานั่นเองครูได้บอกไปแล้วสองครั้งนะคะอ่าตอนนี้ดู ก็ในหน้าขอให้นักเรียนมาดูในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ดค่ะสิ่งที่ พระเจ้านันทบุเรคือพ่อของ บางรายกยอชวาหรือพระมหาอุปราชได้ได้ให้พรเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เตือนอะไรบ้าง ก็ภูบาลอื้นอำนวยอวยพระพรเลิศล้นก็บอกว่า พระเจ้านันทบุเรพระบิดาของพระมหาบุราชได้อวยพรว่าขอให้ท่านขอให้ลูกของพ่อเนี่ยได้รับชัยชนะ จากเงื้อมือของฝ่ายทางสยามนั่นเองนะ จงเชิญจงเจริญชะเยศด้วยเดชะขอให้ลูกของพ่อเนี่ย มีบุญบารมีเอาชัยชนะชาวอยุธยานะคะ ชาวอยุธยาจงพ่ายแพ้พินาศด้วยบุญบารมีของ ของลูกของพ่อนะได้เรียนคำว่าชนะแด่สองท่านไทยสองท่านก็คือพระนเรศวร กับพระเอกาทศรสนั่นเองนะจอมสยามจอมสยามก็คือพระนเรศวรนะคะเนี่ยเวลาข้อสอบครูก็มักจะถามคำศัพท์ตรงเนี้ยแบบเนี้ยนะ สงคราม พระพระบิดาก็เลยเตือนว่าการทำสงครามนะลูก มันมีเล่ห์กลอันที่หนึ่งเจ้าจงอย่าประมาท จงอย่าพ่อเยินยนแต่ตื้นก็คืออันที่หนึ่งอย่าประมาทอย่าคะนองนะอันที่สอง ให้จำคำโบราณที่เกี่ยวกับ การศึกสงครามนะอันที่สองแจ้งเหตุเบื้องโบราณก็คือให้เจ้าจง ลำเรียนรู้ถึงการศึกสงครามโบราณเอาไว้นะคะว่ามันจะมีประโยชน์ต่อเจ้าอันที่สาม เอาใจทหารก็คือคอยบำรุงจิตใจทหารให้กล้าแกล้วกล้าในการสงครามนะอันที่สี่ อย่าขาดเขาก็คืออย่าขลาดกลัวคืออย่าไปฟังทหารที่มัน ไม่ ไม่กล้าสู้การศึกสงครามนะต่อไป ห้าเลยใช่ไหมคะห้า ให้รู้จักการตั้งศึกค่าตั้งอะไรนะตั้งค่ายนะตั้งค่ายก็จะได้ชัยชนะไปแล้วนะ อันที่หกก็ให้รู้เชิงศึกของฝ่ายตรงข้ามว่าฝ่ายตรงข้ามเขามีการตั้งค่ายแบบไหนนะรู้เชิงพิชัยหารชุมค่ายก็คือรู้จักการตั้ง ตั้งค่ายค่าศึกของฝ่ายตรงข้ามจะยิ่งดีนะต่อไป ข้อที่อะไหรแล้วหกหรือเจ็ด ต่อไปก็บอกว่าหนึ่งรู้บำเหน็จให้ขุนพลก็คือให้รางวัลแก่ทหารที่มีความ เอ่อมีความเก่งกล้าสามารถแล้วก็มีผลงานนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังเป็นขวัญของทหารต่อไปนะ ต่อไปอย่าหย่อนวิริยะยนอย่าเกียจก็คือข้อที่แปดสุดท้ายก็บอกว่าเจ้าอย่าเกียจคร้านในเรื่องของการศึกเจ้าจงหมั่นศึกษา หนทางของการทำศึกสงครามนั่นเองนะ แปดประการกลเทียนก็คือแปดอย่างนี้สามารถที่จะทำให้เราได้รับชัยชนะได้นะบอกว่า พ่อจงจำคำที่ พ่อก็คือหน้าที่นี้ลูกจงจำคำสอนของพ่อเอาไว้นะแล้วก็ขอให้เจ้าได้รับสิ่งดีๆได้รับ พรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถเอาชนะแดนสยามเผด็จด้าวแดนสยามสามารถเอาชนะ องค์พระนเรศวรได้นั่นเองนะต่อไปพระมหาอุปราช ใกล้จะหมดเวลาละพระมหาอุปราชทรงลำพึงถึงนางตัวนี้ก็คือ พระ มหาอุปราชคือมังรายกยอชวานะฮะได้เดินทัพละ ในระหว่างเดินทัพอยู่บนหลังช้างเนี่ยก็มาเป็นเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่นใช่ไหมแต่รู้สึกว่ามาเดียวเปลี่ยวอกอ้าอายสู่ก็บอกว่าเหมือนเราได้มาอยู่ผู้เดียวนะสถิตอยู่เอองดูและห้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบข้างเนี่ยมีแต่ทหารที่ไม่ได้ให้ความรักไม่ได้สนิทสนมไม่ได้มีความรักเป็นพิเศษไม่เหมือนกับ น้องน้องในที่นี้คือนางสนมนั่นเองนะพิษแปลว่าดูดูโพ้นพฤกษ์พบูพบูก็บอกว่า มองต้นไม้ในป่าเนี้ยช่างสดชื่นมองแล้วเบิกบานแต่พี่ก็ยังนึกถึงน้องแน่งเนื้อนวลสงวนนึกถึงน้องของพี่นะ มองไปเห็นต้นสลัดใดเป็นไม้ป่านะสลัดใด ทำให้พี่นึกถึงว่าเหมือนกับพี่สลัด สลัดออกมาจากน้องแหนงนอนแล้วก็มานอนในป่านะ ในดงในป่านี่ มาเพื่ออะไรก็เพื่อทำสงครามทำข้าศึกทำการรบกับข้าศึกนี่แหละ มองไปเห็นต้นอะไรฮะสละมองไปเห็นต้นสละก็นึกถึง พี่ณตอนนี้พี่เหมือนชื่อต้นไม้แหละน้อง ก็คือต้องเสียสละ ต้องสละละจากน้องมาแทนที่จะอยู่กับน้องอย่างมีความสุข และตอนนี้พี่ก็ต้องละกรรมช้ำใจมองเห็นต้นละกรรมนะพี่ก็ละกรรมช้ำสวงอยู่เพราะว่าคิดถึงน้องอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะต่อไป เห็นต้นอะไรคะสายหยุดหยุดยิง หยุดกลิ่นฟุ้งยามสายก็บอกว่าพระมหาอุปราชก็มองถึงต้นสายหยุดแล้วก็นึกถึงว่าต้นสายหยุดนี้นะมันหยุดส่งกลิ่นตอนสายๆใช่ไหม แต่ความคิดของพี่ล่ะ กี่วันกี่คืนวายวางทเวศลาแม่ทวินทุกขวบค่ำเช้าหยุดได้ฉันใดแต่ความคิดของพี่คิดถึงน้องเนี่ยไม่มีวันหยุดไม่มีวันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่ำมืดดึกดื่นหรือว่าอีกวันรุ่งขึ้นนะพี่ก็ยังคิดถึงน้องอยู่เห็นไหมคะ ปากหวานไหม นี่แหละคือลักษณะของ อรรถรสของวรรณคดีที่ผู้แต่งได้แต่งกรมพระปรมานุชิตที่โนรสใช่ไหมคะได้แต่งนะช่างมีความไพเราะ ครูถึงบอกว่าครูยังไม่อยากย่อๆเรื่องให้นักเรียนเพราะนั้นนักเรียนก็ทำไมคะ สรุปย่อ ตามที่ครูบอกต่อไป มาถึงหน้าห้าสิบสามนักเรียนที่ลางร้ายของพระมหาอุปราช ครูได้บอกแล้วนะข้ามเลยนะ แล้วก็ พระมหาอุปราชรำพึงถึงพระบิดา จะจบหรือไม่จบครูไม่แน่ใจนะ ถ้าจบก็คือจบถ้าไม่จบก็เขาหน้าต่อนิดนึง ก็บอกว่า พระมหาอุปราชทรงรำพึงถึงพระบิดาก็คือ ตอนนี้สะเทิน สะเทินสะทกแท้ไทยถวิลก็คือหนาวหนาวร้อนร้อนคืออีกใจหนึ่งก็อยากจะสู้การสงครามนี้อีกใจหนึ่งก็ยังวิตกกังวลคือง่ายๆว่าพระองค์ก็ยังไม่สบายใจนะถึงแม้โหรจะทำนายว่าไม่มีอะไรนะแต่จริงๆแล้วพระองค์ก็ยังหวั่นวิตกอยู่ก็คิดถึงพ่อ ว่าถ้าหากพระองค์เป็นอะไรไปแล้วใครจะดูแลพ่อสรุปหน้านี้เลยนะคะ ใครจะดูแลพ่อเพราะว่าพ่อก็อายุมากแล้วนะ นั่นก็แสดงว่าพระเจ้านันทบุเรงก็มีพระโอรสคือพระเจ้าพระมังลายมังลายกยอชวาเนี่ยอยู่เพียงผู้เดียวนะเพราะนั้นถ้ามังลายกยอชวาเป็นอะไรไปก็เปรียบเสมือนว่า พระเจ้านันทบุเรงก็เหมือนกับ ทำไมคะ แขนขาดไปทั้งสองข้างเนี่ย ถนัดด่างพาหาเหี้ยน หันเกลี้ยงไกลองค์ก็คือถ้าหากว่าองค์พระ มหาอุปราชเป็นอะไรก็เหมือนกับว่านันทบุเรงเนี่ยพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยไม่มีมือไม่มีแขนแล้ว นักเรียนเรานึกถึงถ้าสมมติว่าเราจะลุกจะนั่ง เราไม่มีแขนพยุงขึ้นมาเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้เราก็เหมือนกับกลิ้งไปเนี่ย นี่ไงหันกลิ้งไกลองค์ก็คือ พระองค์ก็คงจะอยู่ไม่ได้ ลูกเนี่ยเปรียบเสมือนแขนทั้งสองข้างของพระองค์เนี่ย นรงค์นเรศด้าวดัสกรดัสกรแปลว่าข้าศึกก็บอกว่าการมารบกับองค์นเรศวรครั้งนี้ ใครจะอาจออกรอนรบสู้ใครจะรบกับองค์พระนเรศวรได้หากแม้นว่าพระองค์ตายนะก็คือพระองค์ตายแล้วพระนเรศวรยังมา ยังมาทำศึกสงครามกับพม่านะก็บอกว่าพระองค์บอกว่าเสียดายแผ่นดินมอญพัดมอดไว้แห่เหตุบ่มีไม่มีใครสู้รบตบมืออีกแล้วนะถ้าองค์พระมหาอุปราชตายนะพ่อก็คงสู้ไม่ได้ก็เหมือนแขนขาดไปพระนเรศวรก็คงจะต้องมาลบเอาเมืองพม่าไปเมืองพม่าก็จะไม่มีใครมาสู้นะเอ็นดูพระทู เอ็นดูภูทะเนศภูทะเนศเจ้าจอมขวัญก็คือ สงสารพ่อสงสารพระบิดาพระองค์จะต้องอยู่โดดเดี่ยวพระชนท่านก็อายุมากแล้วจะครองเมืองพม่าต่อไปมันก็ลำบากเพราะว่าเผื่อมีศึกข้าศึกมาพระองค์จะทำอย่างไรนะสงครามครั้งนี้ก็หนักเหลือเกินนะเรียมเล่งแหนงหนาวหนาวเหน็บก็คือพระองค์ก็เหมือนกับ มันหนาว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 ร้อนๆอยู่ในทรวงอกอ่ะก็คือ การมารบครั้งนี้พระองค์มีความรู้สึกมันไม่เต็มร้อยที่จะสู้นะผีจากเทนที่โพนที่โพ ที่เพลไข่เผาก็บอกว่าเมื่อ เมื่อตายไปแล้วนะใครจะดูแลพ่อและใครจะ เผาพ่อทำนองเนี้ยนะก็คือเมื่อลูกตายไปใครจะเก็บ ใครจะเก็บใครจะฝากผีฝากใครพูดง่ายๆว่าองค์พระเจ้านันทบุเรงเนี่ยจะฝากผีฝากใครกับใครเมื่อพระโอรสตายไปแล้วนั่นเองนะพระนอนนคเรศอ้าเอองค์หรือจะมีใครมา ดูแลพระองค์นะก็จะต้อง ทำไม ก็คงจะเหงาก็คงจะลำบากอ่ามาหน้าห้าสิบห้าค่ะ พระคุณตวงเทียบฟ้าภูวดลก็คือพระคุณของพ่อนั้นยิ่งกว่าฟ้ายิ่งกว่าแผ่นดินอีกนะ ก็บอกว่า พระเกิดพระก่อชนชุบชีพมานามานา ลูก จะได้มีโอกาสกลับไป ตอบสนองพระเดชพระคุณหรือไปตอบแทนพระคุณอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เป็นทำนองนี้นะ อ่ะต่อไปพระสุบินหรือนิมิตของพระนเรศวรเป็นว่าครูสอนจบแล้วนะก็เป็นอันว่า คราวหน้าก็จะต่อหน้าห้าสิบหก ครูขอจบก่อนที่ครูจะไอมากกว่านี้ค่ะ <coughs> ไม่เรียน <coughs> ก็ วันอันว่านะ สำหรับวันนี้ก็ จะยุติแค่นี้นะคะ
ครูขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูครูไอใส่ YouTube โอเค
ดูรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
จ้าก็อยากให้มันสนุกไง หรือไม่สนุก
กินน้ำเยอะๆค่ะ
โอเคจ้าขอบใจมากลูกเจอกันค่ะสัปดาห์หน้า